มาถึงคนวันพุธ เลขเด็ดประจำวันที่ 16 กันยาปี 65 นี้นะ เลขที่ตัวเองจะมีโชคนะ เป็นเลขคอนโดอ่ะถ้ามีคอนโด พี่ฝนก็กูมีบ้าน ไม่เอา เอาใหม่ ก็จะบอกว่าเลขคอนโดที่ต้องเชื่อว่าทุกคนไปหาเพื่อน หรือเลขอพาร์ตเมนต์ที่ไปหาเพื่อนที่มีสิงสถิตรวมกันนะคะอันนั้นอาจจะเป็นเลขนำโชคของพวกคุณ มีอีกทางเลือกหนึ่งคือเลขของพ่อแม่ของคุณ เลขพ่อหรือแม่ดี ก็เล่นทั้งสองคนเลย จะรู้สึกว่าเขาเรียกว่า play safe เนาะมีทั้งสองด้าน ฉะนั้นสรุปเลขที่เหมาะสมสำหรับคนวันพุธที่จะมีโชคลาภวันที่ 16 กันยานี้ยิ่งถ้าสมมุติว่าพ่อแม่อายุ 77 จัดไปเลยจ้า 66 ไปเลยจ้า เลขมันจะเบิ้ลๆหน่อยตัวเอง แต่ในช่วงเวลานี้หากตัวเองคิดจะเปิดสาขากิจการทำออนไลน์ second job second job คือมีอาชีพที่ 2 ช้าก่อนนะ ยังไม่ถึงเวลานั้น ใจเย็นๆ รอสักธันวาแล้วค่อยหาอาชีพที่ 2 คนวันพุธ หรือเปิดสาขา หรือถ้าใครขายออนไลน์อยู่เนี่ย บอกว่าอยากหา Product ที่ 2 เข้ามาขายเนี่ย หยุดก่อน เลี้ยงอันที่ 1 Product ของเราที่มีให้รอดก่อน โชคดีคนวันพุธ แล้วก็แนะนำนะ ตอนนี้นะ ถ้าอยู่สวดชินบัญชรได้อะมันจะทำให้อารมณ์ของคนเกิดวันพุธไม่สวิง หรือถ้ารู้ตัวสวิงให้น้อยแล้วอยากกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ โชคดีนะคะ คนวันพุธ